สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคมนะคะใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เราจะดูเรื่องทั่วไปก่อนนะ แล้วเราค่อยไปดูในเรื่องของการงานกันนะคะ โอเค ขอดูพลังงานชาวราศีพิจิกหน่อยค่ะ ไพ่ได้6เหรียญ Reverse ค่ะ The Empress จริงๆ ชาวราศีพิจิกนะ ตุ๊กจะบอกว่าพลังงานเดือนนี้อ่ะแค่เปิดมา2ใบ ถ้าใครที่เป็นคนมีคู่นะ ตุ๊กจะบอกว่า ค่อนข้างที่จะได้รับการเปย์หรือได้รับการเซอร์ไพรส์อะ จากคู่นะคะแต่ไพ่เนี่ยขึ้น9ไม้เท้า Reverse ค่ะ มี The Devil เดือนนี้ชาวราศีพิจิกเองอะ ถ้ามีเรื่องบางเรื่องอะในใจเราอะนะคะ ตุ๊กจะบอกว่า อย่าพยายามคิดลบนะคะอย่าพยายามคิดลบ ให้พยายามคิดบวกๆเข้าไว้นะคะเดี๋ยวดูก่อนนะ เอาจริงใครที่มีคู่เป็นแบบชาวต่างชาติต่างภาษาหรืออะไรเงี้ยหรือต้องทำงานเอาเป็นเดี๋ยวเรื่องความรักค่อยไปดูนะเอาเป็นเรื่องงานก่อนถ้าใครที่ทำงานกับแบบบริษัทใหญ่ๆบริษัทต่างชาติบริษัทต่างภาษาค่ะตุ๊กมีความรู้สึกว่าเดือนนี้มันเหมือนกับว่ามันมีบางอย่างนะในเรื่องของการงานที่มันไม่ได้แย่นะแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราควรจะได้อะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยตุ๊กจะบอกว่าจริงๆมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์ค่ะเดือนนี้แต่มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ มันอาจจะไม่ค่อยดี มันอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ไม่น่ารักอาจจะหมายถึงแบบงานเพิ่มเงินเท่าเดิมอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะคะส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะเดือนนี้งดการลงทุนเพิ่มงดการผลิตอะไรเพิ่มงดการทำอะไรเพิ่มไปก่อนนะคะให้แบบเข้า Q3 ไปแล้วค่อยทำน่าจะดีเพราะสำหรับชาวพิจิกเองอะค่ะในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวมันยังไม่มีอะไรที่ก้าวหน้ามีแต่เรื่องของเท่าทุนแต่ถ้าคนที่ทำงานประจำอะค่ะก็หมายถึงงานเพิ่มเงินเท่าเดิมอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเท่าทุนเหมือนกันนะคะแต่ที่ตอนแรกอะที่ตุ๊กพูดว่าถ้าใครที่มีคู่แล้วอะมันมีเกณฑ์ของการที่คู่อะจะเซอร์ไพรส์จะเปย์จะอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะมันมีนะแต่ว่ามันอาจจะมีกับบางคนค่ะแต่ถ้าเกิดใครที่มีคู่เป็นชาวต่างชาติชาวต่างภาษา มันก็มีเกณฑ์ของการที่เราอาจจะต้องเปย์เขาหรือต้องจ่ายช่วยเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นการแชร์ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่บ่งบอกถึงการแบบ ซื้อใจคนเหมือนกันนะเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนนึงที่เราเอาความเขาเรียกอะไรอะเอาความดีของเราไปซื้อใจใครอะหรือเอาเงินไปซื้อใจใครด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าผลที่ได้กลับมามันก็อาจจะไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะคะในการซื้อใจอะไรเงี้ยแล้วก็ไพ่เป็น The Hermit เป็นไพ่ Six of Wands ด้วย ตุ๊กว่ามันมีเรื่องที่มีสาระมากกว่าในชีวิตเราที่เราควรจะทำอ่ะ บางคนเหมือนอาจจะไปโฟกัสกับเรื่องบางเรื่องแล้วก็แบบทำให้เรื่องที่มีสาระในชีวิตไม่ได้ทำไปอะไรเงี้ย ชาวพิจิกเนี่ยจริงๆเป็นคนมองเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะมองโอกาสในภายภาคหน้า นะคะแต่ว่ามันมีโอกาสบางอย่างที่คุณยังกลัวและไม่กล้าที่จะทำโดยเฉพาะคนทำธุรกิจอะค่ะ ถ้าเกิดคุณ อยากจะเสี่ยงอะแบบเหมือนใจกล้าอยากจะเสี่ยงอะแล้วมันมีอีกใจหนึ่งบอกตัวเองว่าอย่าพึ่งอะตุ๊กจะบอกว่าเชื่อใจที่สองคุณเอาไว้นะไม่ต้องฟังเสียงในหัวในเรื่องของแบบสู้สิต้องสู้สิอะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้ขี้เกียจบ้างก็ได้เดือนนี้แบบวางแผนไว้เลยค่ะเขียนไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วในอนาคตอะถ้าเราอยากทำอะไรอะค่อยทำอันนี้จะดีกว่านะคะแล้วก็บางคนอยากให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยค่ะระวังอุบัติเหตุถึงขนาดแบบขั้นแบบกระดูกหักกระเดี่ยวหักอะไรประมาณนี้เลยนะเพราะว่า อาจจะมาจากการเดินทางก็ได้นะคะอาจจะแบบข้อเท้าพลิกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแบบข้อมือมีอาการปวดมือปวดอะไรบางคนเป็นออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องระวังด้วยนะคะในเรื่องสุขภาพคือถ้าบางอย่างเนี่ยตุ๊กว่ามันมีเรื่องของสุขภาพนี่แหละที่มาเบรกทำให้บางคนในเรื่องของการงานมันทำลำบากนะคะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูความรักกันค่ะ เริ่มกันที่คนโสดเนาะ คนโสดชาวราศีพิจิกโอเคไพ่ใบแรกได้8ดาบ reverse ค่ะ อันนี้นี่โสดด้วยความสามารถของตัวเองหรือเปล่าเนี่ยสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยไพ่ The Fool Reverse ไพ่ The Sun Reverse อีกนะคะ8ดาบมาก็ reverse คือแต่8ดาบมา reverse ตุ๊กโอเคนะเพราะตุ๊กมีความรู้สึกว่าเหมือนเราก็แบบ ฉันชอบ control ตัวเองมากกว่าที่จะให้ใครมา control ชีวิตฉันอะไรประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าสำหรับคนโสดในเรื่องของความรักเดือนนี้นะคะบางคนอาจจะแซงว่าไม่โสด มีคนเข้ามาแต่แบบ อ๋อไม่โสดละค่ะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเจอคนที่เราแบบไม่ได้ถูกใจอะไรประมาณนี้อยากมีความรักไหมก็อยากมีแต่คนที่เข้ามามันยังไม่ใช่ไพ่คุณเดือนนี้เป็นคนที่สเปคแบบสูงปี๊ดริบลิ่วเลยมันเหมือนแบบบางคนก็ไม่ได้หมายถึงว่ามีมาตรฐานมาดีจากแฟนเก่าๆอะไรคนคุยเก่าก็ไม่ใช่นะแต่มันเหมือนกับว่าไม่อยากเสียเวลาไม่อยากเสียใจอ่ะแล้วฉันก็ไม่มีเวลามาแบบว่า ลงใจเล่นกับใครแบบเล่นๆขำๆหัวๆด้วยฉันแบบ เวลาชีวิตฉันแบบมันมีค่า นะคะมันจะเป็น feel นี้เลยนะคะ แล้วก็ ตุกว่าคุณอะในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดเอง มันมีคนเข้ามาอยู่เป็นเนืองๆนะแต่คุณแค่มีความกังวลใจว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงดึงดูดแต่คนแบบนี้ แล้วฉันจะต้องไปดึงดูดกับคนใหม่ๆยังไงที่มันดีกว่านี้หรือฉันจะต้องทำตัวยังไงหรอให้พลังงานการดึงดูดคนดีที่ดีกว่านี้ที่ได้มาตรฐานแบบที่ฉันต้องการเนี่ยจะต้องทำยังไงมันเป็นฟีลความรู้สึกนี้มากกว่าแต่ ถามว่าจะแบบโอ๊ยเงียบเหงาไหมตุ๊กว่าไม่เงียบแต่คนที่เข้ามาแบบ ทำให้เรา <laughs> รู้สึกว่าแบบ ก็ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ไม่มีก็ได้นะอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคเนี่ยไพ่ Love มันบอกว่าคุณไม่เคยขาดความรักนะอย่างแรกเลยคือคุณรักตัวเองค่ะแต่ว่า คุณสามารถ control ความรู้สึกของตัวเองได้ไม่ให้มันแบบ ตะเลิดตะเลยอ่ะไม่ให้มันแบบว่าเอาใจลงไปเล่นอย่างเงี้ยตุ๊กว่าพิจิกค่อนข้างที่จะแบบว่าใช้หมองเยอะในเรื่องของความรักนะคะในเดือนนี้ feeling alone ค่ะคุณไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวด้วย <laughs> นะคะ แล้วก็ไพ่ Solar Plexus Chakra นะคะ อันเนี้ยมันบ่งบอกถึง ฉันแบบสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้อะ แล้วฉันสามารถมีความรักดีๆใช่ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าฉันขอหาก่อนนะว่าฉันจะต้องทำยังไงอะฉันถึงจะเจอความรักดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น feel นี้แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการได้ติดต่อสื่อสารกับใครค่ะตุ๊กว่าเดือนนี้มีคนคุยนะคะ แต่ว่าคุยแล้วชอบไหม อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณแบบ ตุ๊กว่าคุณไม่ได้รู้สึกชอบคนที่คุยอะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบไว้วางใจว่าคนที่คุยเขาจะแบบสามารถสานต่อความสัมพันธ์กับเราได้อะคือดูแล้วคุณไม่ได้ระวังตัวขนาดนั้นนะคะชาวราศีพิจิก แต่คุณแค่รู้สึกว่าแบบไม่อยากเสียเวลามากกว่า แล้วก็ สำหรับบางคนเลย คุณอาจจะดูเป็นตัวร้ายอะในสายตาเขานะประมาณนี้นะคะ ที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอเค ชาวราศีพิจิกไพ่ใบแรกคือสี่เหรียญค่ะ แล้วก็ Queen of Cup ก็ค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าแบบรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยตุกว่าตัวคุณเองอ่ะก็คือคนมันอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะ มันไม่รู้สึกชิลหรอก มันก็รู้สึกแบบ ไม่กล้าแบบระวังตัว ไม่กล้าที่จะสื่อสารอะไรออกไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ตุ๊กก็แค่รู้สึกว่าพลังงานของเขาอ่ะก็ไม่ได้ชิลนะ คือเขาก็ไม่ได้แบบว่า เอ้ย ก็อยู่อย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพลังงานของเขาก็เป็น feel ของคนที่แบบ ก็กลัวจะเสียคุณไปเหมือนกันนะ แต่ตุ๊กมีความรู้สึกว่า ชาวราศีพิจิกอะตุ๊กว่าคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตค่ะ อย่างหนึ่งเลยอะเมื่อกี้พอดูคนโสดอะมันเหมือนเราก็ไม่ได้อยากเสียเวลาใช่ไหม แล้วพอมาดูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ คือ ต้องเข้าใจอย่างว่าคุณน่ะอยากมีแฟน แต่คุณน่ะไม่ได้อยากยุ่งยากในการมีแฟน เพราะฉะนั้นถ้าคนนี้ทำให้คุณรู้สึกยุ่งยากกับการที่จะต้องมีแฟนอ่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ เปลี่ยน ไปคุยกับคนอื่นดีกว่า มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ ตุ๊กว่าเดือนนี้มันจะเป็นเดือนนึงที่คุณแบบ ไม่เอาแล้วดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนยอมแพ้อะ ยอมแพ้ต่อความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วก็แบบกลับมารักตัวเอง มองหาคนใหม่ๆ บางคนก็อาจจะแบบไปนั่งสมาธิ ไปทำ self love ไปทำอะไรแบบนี้กับตัวเองอะ แล้วมันแบบ ระลึกได้ว่าฉันจะมาเก็บความเครียดไว้ในตัวเองทำไมอะ เพราะฉะนั้นฉันมองหน้าหาคนใหม่ๆดีกว่าไหมอะไรเงี้ย แล้วพอมันก็มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกว่า โอ๊ย คนนี้ทำให้เราเบาใจได้จังเลย อะไรประมาณนี้นะคะ อย่าไพ่ขึ้น sexual freedom ค่ะ แต่ว่า Reverse นะคะ แล้วก็ไพ่ The Garden ค่ะ คือตุ๊กว่าคุณไม่ได้อยากเป็นฝ่ายรุกแล้วค่ะ คุณอยากจะเป็นฝ่ายรับ เพราะฉะนั้นคนนี้เขาไม่รุกคุณเลยอะเพราะฉะนั้นคุณไปหาคนที่จะรุกให้กับคุณดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ ไปหาคนที่เรารู้สึกว่าเราเบาใจอะดีกว่า ตุ๊กว่าคุณอาจจะถอยความสัมพันธ์นี้ออกมาค่ะ เนี่ยคุณไม่ได้รู้สึกว่าคือมีเขาหรือไม่มีอะ คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ได้รู้สึกอะไรอะแล้วคุณก็เลยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตุ๊กว่าคุณรู้สึกคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะเปลี่ยนพลังตัวเอง อยากจะแบบ ฮึบขึ้นมาใหม่อะว่าแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบเฮ้ยฉันต้องรู้ผิดถูกผิดชั่วผิดชอบชั่วดีนะ ฉันจะมาแบบตาบอดกับเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ย มันเป็น feel นี้นะสำหรับคุณ เนี่ยตุ๊กว่าจะมีความรักครั้งใหม่ค่ะ เห็นชัดว่าตุ๊กว่าคุณจะเจอแบบ ความรักครั้งใหม่ การเดท ความประทับใจครั้งใหม่ ๆ อะไรที่มันแบบ เราไม่เคยได้รับอะเราจะได้รับค่ะ แล้วก็ไพ่ใบที่ 17 เนาะ มันอาจจะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้นในความสัมพันธ์นะคะ แต่ตุ๊กว่ามันเป็นการเริ่มต้นกันแบบ คือตุ๊กว่าหนึ่งเลยนะ คุณจะได้ไปเดทกับคนใหม่ๆ ได้เปิดตัวเลือกเปิด choice ขึ้น แต่ว่าไอคนที่อยู่กับคุณตรงเนี้ยคู่กรณีของคุณน่ะ ก็เริ่มมีการอยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับคุณเช่นเดียวกันน่ะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราทำนะตอนเนี้ยในเดือนกรกฎาคมมันเป็นแรงกระตุ้นบางอย่างให้คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหาคุณแล้วนะ เพราะถ้าไม่เข้าหาเขาก็จะเสียคุณไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ feel ประมาณนี้เลยต่อนะคะ อันนี้ต่อสำหรับคนที่ คนมีคู่นะคะชาวราศีพิจิก มีคู่ชาวราศีพิจิกไพ่ให้ The World ค่ะ ไพ่ The Wheel of Fortune 2ถ้วย 8 ดาบ Reverse เป็นราศีแรกที่พูดได้เต็มปากว่าชิล นะคะชิลกับความสัมพันธ์ ก็ยังคงมีพูดคุยมีอะไรเหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะคะ บางทีเดือนนี้สำหรับบางคนนะคะ ที่แบบว่าเป็นแฟนกันมาสักระยะก็อาจจะได้แบบว่า ได้รู้ได้คุยอะไรกันที่มันแบบเป็นเชิงลึกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือได้แบบพูดถึงแบบความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย background หรืออะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น อาจจะได้ไปเจอแบบคนในชีวิตเขามากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่รู้สิแต่ว่าจริงๆเดือนนี้ตุกว่ามันเป็นเดือนที่ถ้าใครเป็นคนแต่งงานแล้วหรือเป็นแฟนกันก็ตามเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่ชาวราศีพิจิกเอง โฟกัสกับเรื่องในครอบครัวของตัวเองอะคือแบบ คุณก็มีครอบครัวฝั่งคุณเนาะเขาก็มีครอบครัวฝั่งเขาอะมันเหมือนกับว่า คุณน่ะจะโฟกัสกับครอบครัวฝั่งคุณมากกว่า ส่วนตัวเขาถ้ายิ่งเป็นแฟนกันไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบรู้สึกเหมือนแบบช่วงนี้คุณแบบไม่ค่อยอะไรกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้แบบคิดไม่ดีอะไร แต่แค่รู้สึกว่าเออคุณชอบเขาน้อยลงไหมหรืออะไรเงี้ยทำไมคุณมีอะไรคุณไม่อยากเล่า คุณยังรู้สึกไม่ไว้ใจเขาไหมอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงทำอะไรให้มันแบบเป็นประเด็นขึ้นมา แต่ตุ๊กอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเดือนนี้สำหรับบางคนนะ คนที่เป็น แฟนกันนะบางทีแล้วคนในครอบครัวของเราอาจจะสร้างปัญหาให้กับความสัมพันธ์ของเราก็ได้นะคะอาจจะมีแบบ ก็ฉันไม่ชอบแฟนเธออะอะไรแบบนี้นะคะ หรืออะไรต่างๆอะมันมีปัญหาเกิดขึ้นหรือแบบ ไปทำอะไรให้เรารู้สึกอับอายหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยอะสำหรับบางคนนะคะสำหรับบางคนเท่านั้น หรืออาจจะ vice versa เป็นฝั่งเขาก็ได้ตุ๊กว่ามันมีเรื่องของแบบ ความไม่โชคดีในเรื่องของครอบครัวเก่าอะ บางคนอาจจะเป็นแบบ สามีเก่าภรรยาเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีความการสร้างอะไรที่ทำให้รู้สึกแบบไม่สบายใจเกิดขึ้นด้วยนะคะไพ่ inner peace ค่ะ แล้วก็ไพ่ให้ the divine masculine ค่ะ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนหนึ่งที่ ตุ๊กว่ามันเป็นเรื่องของคนอื่นมากกว่า มันเป็นเรื่องของแบบ ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ใช่มาจากเราสองคน แต่มาจากคนบุคคลที่สามอะที่ทำให้เรื่องนี้มันแบบมีปัญหาหรือมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็พยายามที่จะแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่ขึ้น sadness and isolate ค่ะจริงๆมันก็ไม่แน่ก็น่ากังวลเลยขนาดนั้นหรอกไพ่บอกว่าไม่ได้น่ากังวลหรอกค่ะ แต่มันเป็นเรื่องหยุมหยุมหยิมหยิมอะ take the lead ค่ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปแบบโฟกัสหรือใส่ใจขนาดนั้น ตุ๊กว่ามันมีเรื่องบางเรื่องค่ะที่ บางทีแล้วอะเราอาจจะไม่ต้องไปเป็นตัวตั้งตัวตีหรือคนคอยคลี่คลาย ปัญหาหรือความสัมพันธ์อะอยู่เฉยๆบ้างก็ได้อะไรแบบเนี้ย นะคะ หรือบางทีแบบ แฟนคุณอาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัว แต่คุณก็เข้าไปมีเอี่ยวอะไรเงี้ยบางทีแล้วเราอาจจะแบบไม่จำเป็นก็ได้อะไรขนาดนี้นะคะ Cross the Road Reverse ค่ะ แล้วก็ไพ่ขึ้น cross สิ่งที่ควรจะยุ่งก็ควรยุ่ง อะไรที่ไม่ควรยุ่งก็ไม่ต้องยุ่ง ไพ่บอกว่าอย่าแบบเจ้ากี้เจ้าการอะเพราะว่าบางครั้งแล้วอะการที่เราไปยุ่งกับเรื่องบางเรื่อง มันอาจจะทำให้เราลำบาก มันมีเรื่องของแบบ ตุ๊กว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้น เดือนนี้มันจะมีดราม่าแต่มันไม่ได้เป็นดราม่าของเราสองคนนะมันเป็นดราม่าของคนอื่นที่เราเอาเราไปเอี่ยวนะประมาณนี้นะ ก็ขอให้ทุกท่านนะชาวราศีพิจิกนะโชคดีมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ